หนึ่ง
อ่ะเอากล้องเร็ว ไปไป ดึงไปหากันนู่น ไปไปไป เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับช่วงเช้าของวันอาทิตย์ ที่สิบห้านะครับซึ่งตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้าที่ทางโรงแรมเขา มีสวัสดิการให้นะไม่จะเป็น เอ่อข้าวต้มนะครับ ไข่ดาวแล้วก็พวก ไส้กรอกกาแฟนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วล่ะนะครับรอพี่หนุ่มอยู่นะครับซึ่งวันนี้ เราจะเดินทางไปต่อที่นครนายกนะครับเที่ยววันที่สองนะครับเรามาเที่ยว สองวันสองคืนวันนี้ก็อยู่ที่ เขายายเที่ยงน้องบีดูแล กัปตันอยู่ช่วงนี้เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเป็น พื้นที่ที่ ลำบากมากสำหรับ นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับจริงๆแล้ว ถือว่า กว่าจะหาโรงแรมได้นะครับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับยากมากนะครับซึ่ง ที่ตรงนี้ก็คือมีที่เดียวก็คือที่ บ้านเห็ด กาลิกาโน่นะครับซึ่ง ให้ สัตว์ให้หมานอนได้พักได้นะครับซึ่งที่อื่นโซนนี้เมื่อวานหา หาที่พัก ไม่เอาสัตว์เลี้ยงเลยนะครับไม่เอาสัตว์เลี้ยงเลยนะครับที่พักเขายายเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ รอพี่หนุ่มนะครับกินข้าวเสร็จเราก็จะออกเดินทางลุยกันต่อที่ เที่ยวกันต่อที่นครนายกนะครับเดินทางประมาณจากนี่ไปนู่นก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ แปดโมงกว่านะครับ กำลังจะปล่อยคลิปเที่ยว เมื่อวานนี้ไปเที่ยวกันมานะครับที่กังหัน ลมไฟฟ้านะครับเมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ ลงไปแล้วสำหรับคลิป อ่า พี่หนุ่มลงมาแล้วนะครับ กัปตันก็คือสุนัขนี่แหละนะครับ ซึ่ง เอ่อ เป็นประเพณีหรือว่าเป็นวัฒนธรรมนะครับของพี่น้องชาวอิสลามซึ่ง เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมาก สำคัญมากแล้วก็ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยบางที อาจจะเกิดปัญหาหลายอย่างไม่ว่าหมาดุแมวดุหรืออะไรเงี้ย ข้าวของเสียหายอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจในส่วนของสถานที่ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้ว เวลาพาไปไหนก็ไม่ได้เอาลงนะครับเอาเอาไว้บนรถตู้นะครับเอาไว้บนรถตู้ แต่ว่าวันนี้หลานน้องโฟนไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็เลยปล่อยไว้บนรถตู้ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาลงมาเดินเล่นด้วย อะไรประมาณนั้นคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากช่องด้วยนะครับวันนี้มาเที่ยวกันที่ เขายายเที่ยงจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งเดินทางมาจาก กรุงเทพมานี่ก็ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบกิโลประมาณนี้นะครับ เดินทางแป๊บเดียวไม่เกินสองชั่วโมงนะครับพักรถครั้งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวคุยกับน้องบีน้องบีฝากช่องหน่อยมาตอนเช้าแปดโมงกว่าอากาศ
สวัสดีค่ะ
อ่ะคุยหน่อย
หนาวแห้งค่ะพี่น้อง เมื่อคืนที่นอน ม่วนม่วนอากาศเย็นดี ว่าสิบ่เปิดแอร์ก็เสียดายพี่น้องเสียค่าห้องสองพันกว่าบาท เสียดายเงินเนาะก็เลยต้องเปิด <laughs>
ค่าห้อง
เสียค่าห้องสองพันกว่าบาทถ้าสิบ่เปิดแอร์มันก็เสียดายเนาะ
นอน ค่าห้องนอนได้สองครัวก็คือห้องละสองคน บ้านหลังนี้ก็คือนอนได้สี่คนราคาสองพันห้าร้อยบาท นะครับ แล้วก็แล้วก็เอาบ้านเล็กอีกเป็นบ้านเห็ด สองหลัง หลังละหนึ่งพันบาท รวมแล้วก็คือ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับซึ่งบ้านเห็ด ตรงนี้ก็จะให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้นะครับแต่ถ้าท่านใดมาเที่ยวแล้วไม่ได้ไม่ได้นำสัตว์เลี้ยงมาหรือว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงก็สบายเลย นะครับแถวนี้มีเยอะแยะมากมายแหละที่พักนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ฝากคลิปด้วยนะครับเราปล่อยคลิปไปแล้วนะคลิปเที่ยว
ลงแล้วเหรอ
ลงไปแล้ว คลิปกังหันลมใหญ่กังหันลมไฟฟ้าเราลงไปแล้ว นะครับฝากด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละมาสวัสดีตอนเช้า
อีพีสองใช่ไหมเนี่ย อี พี สองใช่ไหม
อี พี หนึ่งจุดสองเราจะเป็น อี พี หนึ่งจุดสามที่นครนายกต่อเราเดินทาง
อ้าวทำไมถึงมีหนึ่งทำไมไม่ อี พี สอง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่
มันเป็นทริปเที่ยวใช่เราไม่เที่ยวตลอดเราเที่ยว นานๆเที่ยวที ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ
เออ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องบีกับ บ่าวไพศาลแหน่เด้อจ้า ประมาณนี้จ้าพี่น้อง
ครับ คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มัคคุเทศก์ใช่
มาจะกระโดดลง
เอา ตอนตอนไหน ตอนขึ้นรถเหรอ หมายถึงรถเขาจะไปส่งที่ไหนเนี่ย บอกแล้ว ใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไปต่ออีกทริปหนึ่ง นครนายกนะครับ ไปฟาร์มแกะนครนายก แล้วก็จะไปพัก รีสอร์ทแถวโน้นที่เราเคยไปก่อนหน้าโน้นแล้วนะครับ ก็สวนตะหมายนะครับผมแล้วก็จะ ออกจากโคราชเนาะสระบุรีแถวเนี้ย แล้วก็จะไปต่อที่นครนายกนะครับ เส้นทางที่จะไปก็ ประมาณร้อยห้าสิบกิโล ร่วมๆสองชั่วโมงสบายๆขับรถเที่ยวเดียว ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม พอจบทริปก็หาที่พักกินข้าวที่ท่องเที่ยวที่นู่นนะครับค้างคืนที่นู่นพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งไปเดี๋ยวไปดูเส้นทางการเดินทางครับผมไปครับ